ก็ว่า โทรหาไม่รับ ที่แท้แอบมาสั่งกินกาแฟนี่เอง นี่ คุณรู้ไหมกาแฟเนี่ยมันแก้วละตั้งเท่าไหร่ หัดช่วยกันประหยัดบ้างสิ นี่ น้ำเปล่านี่ก็กินได้เหมือนกันแก้กระหายได้เหมือนกันเอาไปกิน คุณครับ เดี๋ยวช่วยเอากาแฟแก้วนี้กลับไปคืนด้วยนะแล้วก็ขอเงินคืนด้วย ครับ
น้ำเนี่ย คุณเก็บไปกินเองเถอะ ฉันก็แค่ใช้เงินของฉันซื้อ มันจะอะไรกันนักกันหนามันผิดมากเลยเหรอ กับแค่น้ำแก้ว70-80เนี่ยมันทำให้คุณกระวนกระวายขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ซี คุณรู้ตัวไหมว่าเดี๋ยวนี้คุณเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหนอะ หน้าเงินขึ้นเยอะเลยนะ จะซื้ออะไรก็ต้องเป็นของที่ดีที่สุด แพงที่สุดคิดว่าตัวเองเป็นลูกเจ้าสัวหรือไงฮะ ที่รัก ดูนี่สิ เมื่อกี้ผมออกไปข้างนอกมาแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่ายาสระผมที่บ้านเราอ่ะใกล้จะหมดแล้ว แล้วผมไปเจอที่ลดราคามาด้วยนะคุณดูสิ4 ขวดราคายังไม่ถึง100เลย
น้ำยาสระผมคุณภาพต่ำแบบเนี้ย คุณเก็บไว้ใช้เองเถอะค่ะ ส่วนของฉันเนี่ย ฉันซื้อมาแล้วค่ะ นี่คุณหาว่าฉันหน้าเงินเหรอ คุณเองต่างหากที่ไร้น้ำยา หาเงินก็ไม่เก่ง ก็เลยเอาเรื่องประหยัดเงินเนี่ยมาเป็นข้ออ้าง
นี่สิ ที่ผมทำไปทั้งหมดก็เพื่ออนาคตของเรานะ ไหนจะต้องแต่งงานไหนจะต้องมีลูกทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้เงินหมดไม่ใช่เหรอ
เมื่อก่อนเนี่ยฉันเคยคิดนะ ว่าผู้หญิงหน้าเงินเนี่ยเขายอมร้องไห้อยู่บนรถเบนซ์ แต่ไม่ยอมหัวเราะบนรถจักรยาน แต่เดี๋ยวนี้ แค่กาแฟสักแก้วหนึ่ง กับน้ำยาสระผมดีสักขวดหนึ่งคุณก็หาว่าฉันหน้าเงินแล้วเหรอ
ซี ฉันว่าตัวนี้สวยดีนะเหมาะกับแกมากเลยอะ
จริงเหรอ
นี่ จะซื้อเสื้ออีกแล้วเหรอ แล้วเสื้อที่แขวนอยู่ที่บ้านอ่ะใส่หมดนี่ยัง
แม็ก ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย ตั้งแต่เด็กจนโตเวลาฉันอยากได้อะไรพ่อกับแม่ของฉัน ก็ไม่เคยขัดใจฉันเลยสักอย่าง แต่ทำไมพอฉันมาคบกับคุณแค่เสื้อตัวเดียวอ่ะ คุณก็ไม่ให้ฉันซื้อ แล้วที่สำคัญอ่ะนะ ฉันก็ใช้เงินของฉันซื้อแล้วคุณจะเดือดร้อนอะไร
มันก็ถูกของซีนะพี่แม็ก
ดูเสื้อผ้าต่อเหอะอย่าไปสนใจเลย ไหนคะ ฉันไปทำเล็บมา สวยไหมคะ เนี่ยแค่300 บาทเอง
ทำเล็บแค่เนี้ย300เลยเหรอ แพงไหมแม่ นี่ ช่วยกันประหยัดบ้างสิ
ไหนคะ ตั้งแต่ฉันคบคุณน่ะ ฉันยังไม่เคยได้ทำเล็บเลยนะคะ อีกอย่างที่ฉันทำเล็บครั้งเนี้ย ก็เพราะว่าฉันต้องไปเป็นเพื่อนเจ้าสาว งานแต่งของสาไงคะ แหมเพื่อนแต่งงานทั้งทีอ่ะ ก็ต้องทาเล็บสวยๆหน่อยสิ
นี่ไอซี สาแต่งงาน ไม่ใช่คุณแต่งงาน จะตื่นเต้นทำไมเนี่ย วันๆเอาแต่หาเรื่องเสียเงินนะ ถ้าไม่รู้จะทำอะไรนะ ขออย่างเดียวอะประหยัดอะช่วยกันประหยัดหน่อย นี่ ผมสอนให้คุณประหยัด สอนให้คุณพอเพียงเนี่ย ผมผิดตรงไหน
แม็ก ฉันจะพูดครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย ฉันสามารถหาเงินเลี้ยงดูตัวเองได้ ได้ดีกว่าตอนที่อยู่กับคุณซะอีก แล้วทำไมฉันต้องมาทนลำบากกับคุณด้วย
สี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะ ผมจะบอกอะไรให้นะ ผู้หญิงหน้าเงินอย่างคุณ ใช้เงินฟุ่มเฟือย ไม่มีผู้ชายที่ไหนเขาเอาทำเมียหรอก นอกจากคนโง่ๆแบบผมเนี่ย
ฉันเองอะนะ ก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อเอาใจผู้ชายเหมือนกัน ฉันสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ แล้วทำไม ฉันต้องแคร์คนอื่นด้วย ว่าใครจะคิดยังไง
ขอโทษนะครับ น้ำนี้คืนไม่ได้แล้วนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่เอาเงินคืน เราเลิกกันเถอะ
กลับบ้านกับผมเดี๋ยวนี้
นี่คุณทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรกันเหรอฮะ
มีอะไรเนี่ย เลิกงานคุยกันที่บ้านได้ไหม
ถ้วยชามที่บ้านอะล้างหรือยัง บ้านทำความสะอาดหรือยังแล้วลูกอะไปรับไปส่งหรือยัง
เจ้านายคะ เจ้านายรีบเข้าไปดูในร้านหน่อยค่ะ ผู้ชายคนนั้นมาก่อกวนในร้านอีกแล้วค่ะ ค่ะ
กลับบ้านของผมเดี๋ยวนี้อายชาวบ้านเขา
อยู่เดี๋ยวนี้นะ ใครกันแน่ที่ทำตัวน่าอายเนี่ยเป็นลูกผู้ชายแท้ๆแต่กลับมาหาเรื่องผู้หญิงไม่เว้นแต่ละวัน
นี่ผมมาหาเมียของผมอะ คุณยุ่งอะไรด้วยวะ
ผมเป็นเจ้าของร้านนี้ เขาคือพนักงานของผม คุณว่าผมเกี่ยวอะไรไหมล่ะ
ผมจะถามคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะ คุณจะลาออกจากงานนี้ไหม
เมียคุณมาทำงานหาเงินเนี่ยมันไม่ดีตรงไหนหรอทำไมถึงต้องบังคับให้เขาลาออก
ถ้าเขาทำงานเนี้ยใครจะทำกับข้าวใครจะซักผ้าลูกอ่ะใครจะไปส่งแล้วพ่อแม่ของผมอ่ะใครจะคอยดูแลใคร ใคร
ผมขอขัดหน่อยนะ ใครเป็นคนกำหนดว่างานพวกนี้ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นที่เป็นคนทำ
ผมเนี่ยเสียเงินแต่งงานเขาไปก็ตั้งเยอะก็เพื่อให้เขามาทำงานบ้านพวกนี้แหละ ถ้าเขาไม่ทำเนี่ยผมจะเอาเขามาทำไม
คุณคะ ฉันตื่นเช้ามา ฉันก็ทำกับข้าว ส่งลูกไปโรงเรียน9 โมงอ่ะ ฉันก็มาทำงานที่นี่ เดี๋ยวบ่าย 2:30อ่ะ ฉันก็เลิกงานแล้ว แล้วงานที่บ้านเนี่ย ฉันก็ไม่เคยทิ้งเลย ฉันแค่อยากทำงานหาเงิน เพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในบ้านแค่นั้นเอง
ไม่จำเป็น ผมไม่ได้ให้เงินคุณใช้เลยไงฮะ คุณรู้ไหมว่าเพื่อนๆที่ทำงานผมอ่ะเขาดูถูกผมยังไงบ้าง คุณทำให้ผมขายขี้หน้ามากเลยรู้ไหม
ผมถามคุณหน่อยเถอะ คุณหาเงินเดือนเท่าไหร่หรอ
25,000
ผมหาเงินเดือนละหลักแสนเนี่ย ผมยังไม่กล้าพูดกับเมียผมแบบนี้เลย แล้วคุณให้เขาเดือนเท่าไหร่หรอ
10,000
10,000 10,000เนี่ย เป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน หรือว่าเงินใช้จ่ายส่วนตัวล่ะ
ตลกอะต้องใช้จ่ายในบ้านปะวะ ฮะ อายุขนาดนี้แล้วเนี่ยยังต้องใช้จ่ายส่วนตัวไปทำไมอีก
แล้วคุณเอง ก็เก็บไว้ใช้เอง15,000
ผู้ชายอ่ะก็ต้องมีสังคมปะวะ
คนอย่างคุณเนี่ย ทำให้ผู้ชายขายขี้หน้าหมดแล้วคุณรู้หรือเปล่า
สิ คุณดูสิขนาดเจ้านายของคุณเนี่ยยังหัวเราะเยาะผมเลย กลับบ้านเดี๋ยวนี้
อยู่ในนี้นะ ผมหัวเราะเยาะคุณ เพราะคุณเนี่ยมันหน้าตัวเมีย เก่งแต่กับเมียตัวเอง แล้วคุณยังเอาความคิดโบราณโบราณที่ไหนมาอีกว่าผู้ชายต้องเป็นใหญ่ในบ้านแล้วมันข่มเหงผู้หญิงเนี่ยนะ
นี่มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวผมอะคุณยุ่งอะไรด้วย สี่ คุณจะลาออกหรือไม่ลาออก ถ้าคุณไม่ลาออกนะ เราสองคนหย่ากันไปเลย แล้วคุณไม่ต้องกลับไปบ้านอีก ดูสิว่าใครจะแน่กว่ากัน
เจ้านายคะ บ้านฉันอยู่ต่างจังหวัด ห่างจากที่นี่800กว่ากิโล ฉันแต่งงานกับเขามา10 ปี ฉันไม่เคยได้กลับบ้านเลยค่ะ พ่อกับแม่ของฉัน เขาก็เสียไปหมดแล้ว ญาติพี่น้อง ฉันก็ไม่มีเลย ฉันไม่มีที่ไปแล้วจริงๆค่ะ เจ้านายคะ พวกคุณดีกับฉันมาก ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ
ในเมื่อจะลาออกแล้วอะ ก็ไม่ต้องเรียกเจ้านายแล้วล่ะ เรียกพี่แล้วกันนะ
ป้า
พี่โก้
เดี๋ยวก่อน
อะไรของมึงอีกวะ
คุณได้ยินไหมเมื่อกี้เขาเรียกผมว่าอะไร
อะไร
พี่ ตอนนี้เนี่ย เราเป็นพี่น้องกันละ
ผมก็ด้วยค่ะ
เขาเป็นน้องสาวผม ผมไม่ยุ่งก็คงไม่ได้แล้วล่ะ ผมเป็นพี่ชายเนี่ย คงปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปไม่ได้หรอก ดูซิว่าใครหน้าไหนมันกล้ามารังแกน้องสาวผมอีก ปล่อยมือเดี๋ยวนี้
พี่ซีเป็นอะไรมากไหม
ขอบคุณนะนัตตี้
พี่ฟู พี่ฟู
มีอะไร
แฟนเก่าพี่มาหา พาแฟนใหม่มาด้วยนะ
สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานเลย
ใช่ ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ ว่าแต่ทำไมพี่ฟู่ยังเป็นแค่ช่างซ่อมรถกระจอกกระจอกอยู่ล่ะคะ พี่ดูฉันสิ ตอนเนี้ยฉันนั่งรถเบนซ์แล้วนะ
ว่าแต่ มาหาผมมีธุระอะไรหรือเปล่า
ที่ฉันมาหาพี่ในวันเนี้ยฉันจะมาบอกกับพี่ว่าการตัดสินใจเลิกกับพี่ในวันนั้น เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลยนะ
ดาว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ทำไมมันดูบ้านนอกเนี่ย
นี่ พวกคุณสองคนตั้งใจจะมาหัวเราะเยาะผมใช่ไหมเนี่ย นี่แฟนใหม่คุณเหรอ
ฉันไม่ใช่แฟนเขา ฉันเป็นผัวเขาต่างหากจำไว้ด้วยล่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
เราสองคนกำลังจะแต่งงานกันแล้วนะ พี่สนใจมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวหน่อยไหม
ดูงานผมสิ งานผมยุ่งมากเลยอ่ะผมไม่ว่างหรอก
พี่ เรื่องของเราสองคนน่ะ มันก็เป็นอดีตไปแล้ว พี่ก็ควรปล่อยวางได้แล้วนะ
เรื่องในอดีตอ่ะผมปล่อยวางตั้งนานแล้วแหละ ผมแค่คิดว่าผมไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องไปอ่ะมันเสียเวลาทำมาหากิน
เมียฉันบอกว่าแกเป็นช่างซ่อมรถใช่ไหม
ใช่ มีอะไรเหรอ
พอดีรถฉันมันอาการแปลกๆอ่ะแอร์ไม่ค่อยเย็นเลยเดี๋ยวแกช่วยไปดูให้หน่อยสิ
ได้สิเดี๋ยวคุณขับเข้ามาเลยนะ
แต่ดูแล้วเนี่ยร้านแกเนี่ยซ่อมแต่รถราคาถูกนะ รถเบนซ์ชั้น 3-4 ล้านเนี่ยแกจะมีปัญญาซ่อมเหรอ
มันก็สี่ล้อเหมือนกันนั่นแหละ หลักการคงไม่ต่างอะไรกันหรอกเดี๋ยวคุณขับเข้ามาแล้วกัน
โอเค แกดูให้ดีๆหน่อยแล้วกันเดี๋ยวฉันจะไปขับเข้ามา เรื่องเงินน่ะไม่ใช่ปัญหาซ่อมให้ดีๆก็พอละ
พี่ฟู รถคันนี้เป็นรถเช่า เขาไปเช่ามา
จริงเหรอ
เช่าบริษัทไหน ราคาเท่าไหร่ ทะเบียนอะไรอ่ะ ฉันรู้หมดเลยนะ นี่ ตรงกันเป๊ะ
เออจริงด้วยบริษัทรถเช่าเพื่อนเราด้วยนี่ แต่คุณอย่าเพิ่งไปบอกแฟนเก่าผมนะ เพราะไม่รู้ว่าเขารู้เรื่องรถเช่าหรือเปล่าอ่ะ
ค่ะ
อืม
รถเป็นไงบ้างอะ ชาตินี้พี่คงไม่เคยซ่อมรถหรูขนาดนี้มาก่อนนะสิ เดี๋ยวฉันพาพี่ไปลองนั่งหน่อยไหม
อ๋อไม่ดีกว่าครับเดี๋ยวผมกลัวจะหาทางกลับบ้านไม่เจออ่ะ เออรถคุณ ไม่ได้เป็นอะไรมากนะ เทน้ำยาแอร์หมดอ่ะแล้วก็ไส้กรองมันเริ่มตันละ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำยาแอร์ให้แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองให้ ไอ้ไฟหน้าจอที่โชว์ก็จะหายไปแล้วล่ะ
งั้นก็รีบซ่อมสิพูดมากอยู่ได้
เออผมขอถามหน่อยสิรถคุณทำไมวิ่งเยอะจัง400,000 กว่าโลแล้วอ่ะ
ก็รถฉันเนี่ยวิ่งทั่วประเทศไทยไงคุยงานบ้างรับลูกค้าบ้าง รถคันนี้รับแต่ลูกค้าระดับบิ๊กๆทั้งนั้นเลยนะจะบอกให้
เออ ลูกค้านั่งรถคุณเนี่ยเขาไม่เคยบ่นว่ากลิ่นเหม็นบ้างเลยเหรอ
ใช่พี่ ฉันรู้สึกว่ารถพี่มีกลิ่นนะ
รถหรูเนี่ยมีกลิ่นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาไหม ครั้งที่แล้วเนี่ยเพื่อนฉันบอกให้ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศในรถราคาตั้งหลายแสน ฉันรู้สึกว่าไม่จำเป็นเลย
ดาว ผมจะบอกอะไรคุณอย่างนะเวลาหาแฟนเนี่ย ต้องดูให้ดีๆนะไม่งั้นเนี่ย อนาคตอาจจะลำบากได้นะ
นี่แกพูดอย่างนี้หมายความว่าไงอ่ะ
พี่พูดแบบเนี้ยพี่อิจฉาฉันใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะรีบซ่อมรถให้คุณแล้วกันนะ
รีบซ่อมเลย
คุณครับ ผมถามอะไรคุณหน่อยสิ รถคุณเนี่ยเป็นรุ่นประกอบไทยหรือประกอบนอกอ่ะ
ฉันไม่รู้อ่ะฉันรู้แค่ว่ารถของฉันเนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุด
ผมหมายความว่ารถรุ่นนี้มันมีประกอบโรงงานไทยแล้วก็ประกอบมาจากนอกอ่ะ
ฉันไม่สนหรอกว่ามันจะประกอบในหรือประกอบนอกเนี่ยฉันรู้แค่ว่ารถของฉันเนี่ยซื้อมาราคา4 ล้าน
ดูก็รู้ว่าคุณเนี่ยไม่รู้เรื่องรถเลย ดาว เดี๋ยวมาผมหน่อยสิผมมีให้คุณดู คุณดูทะเบียนนี้สิ กับทะเบียนนี้ ทะเบียนเดียวกันเป๊ะเลย บริษัทรถเช่าเนี่ย เป็นบริษัทเพื่อนผมเอง
แกหลอกฉันได้ไงฮะไหนแกบอกว่า แกซื้อรถคันนี้มา4 ล้านไม่ใช่เหรอแต่นี่มันเป็นรถเช่านี่
ก็ต้องเช่าก่อนแล้วค่อยซื้อขับไง
แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
เดี๋ยวคุณสองคนค่อยๆเคลียร์กันแล้วกันนะครับผมขอตัวก่อน
แกนี่มัน เอาเลิกกัน
น้องมานี่หน่อยสิมาถ่ายรูปกับพี่หน่อยมา นี่น้อง น้องรู้ไหมว่าพี่อ่ะเป็นอินฟูชื่อดัง มีผู้ติดตามอ่ะตั้ง50,000เลยนะ ร้านอาหารทุกที่อ่ะอย่าให้พวกพี่สองคน ไปรีวิวกันทั้งนั้น
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณ สั่งอาหาร เต็มที่เลยนะ
เอาปลาบึกต้มยำเอาปลาบึกลวกจิ้มเอาส้มตำแล้วก็เอาเอ็นไก่ทอดพี่ไก่เอาอะไรครับ
ปลาคังลวกจิ้ม
แล้วอร่อยปลาคังลวกจิ้มครับ
แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา แล้วก็ ปลาเผา
เอาตำซั่วด้วยตำซั่ว
ตำไทยด้วย
ตำไทย
โอเคได้
ต้มยำปลาบึกหม้อไฟค่ะ
นี่น้อง พี่ว่าน้องทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารแบบเนี้ยมองไม่เห็นอนาคตเลยนะ เอาอย่างนี้ไหม ไปอยู่กับพี่อินฟูชื่อดัง แล้วชีวิตของน้องอ่ะจะได้อยู่สุขสบาย อยู่ดีกินดีมีบ้านให้อยู่มีรถให้ขับแล้วมีเงินให้ใช้ สนใจไหมน้อง นี่มึง
ใจเย็นๆก่อนพี่
โคตรเจ็บเลยว่ะ
มีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยอะ
ทั้งหมด 4,500 บาทค่ะ
นี่คุณ เราเคยจ่ายเงินด้วยเหรอ
ปกติอะ เราก็ไม่เคยจ่าย
นี่พวกคุณจะไม่จ่ายใช่ไหมคะ
สวัสดีครับคุณลูกค้า เห็นน้องบอกว่า คุณลูกค้าเป็นอินฟูชื่อดัง ที่กินแล้วจะไม่จ่ายเงินใช่ไหมครับ
พวกเราอ่ะไม่ใช่อินฟูธรรมดา แต่พวกเราอ่ะเป็นอินฟูที่รีวิวแต่ร้านอาหาร นี่ น้องคิดดูให้ดีๆนะ จะเก็บเงินพวกเราเหรอ
ไม่ทราบว่า ผู้ติดตามเท่าไหร่ครับ
50,000 กว่าคน
ผมยังนึกว่า5 ล้านซะอีก
ถ้ามี5 ล้านอ่ะ พวกเราอ่ะไม่มากินร้านกระจอกกระจอกแบบนี้หรอก
งั้นขออนุญาตถามหน่อยนะครับ รสชาติอาหารเป็นไงบ้างครับ
คุณก็ดูเอาเองสิ
หมดเกลี้ยง
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็ช่วยจ่ายค่าอาหารด้วย
นี่เราเป็นอินฟูชื่อดังขนาดนี้ยังจะต้องจ่ายเงินอีกเหรอ
พวกคุณจะมีผู้ติดตาม 50,000 500,000 หรือว่า5 ล้านเนี่ย มันไม่เกี่ยวอะไรกับร้านผมเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครใหญ่มาจากไหน กินแล้วจ่ายเนี่ยมันคือสัจธรรม
คุณเชื่อไหมถ้าผมโพสต์คลิปนี้ลงไปอ่ะร้านอาหารคุณดับแน่
ร้านอาหารผมเนี่ย เปิดมานาน จุดเด่นของร้านเราก็คือ วัสดุสดใหม่ รสชาติอาหารอร่อย บริการดี จะดังหรือจะดับเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคลิปของคุณ แต่มันขึ้นอยู่กับความใส่ใจของทางร้าน และความพอใจของลูกค้า
น้อง จะพูดจาอะไรอ่ะคิดให้ดีก่อนนะ
ผมจะบอกพวกคุณนะ ผู้ติดตามผมเนี่ย ก็ไม่ได้น้อยกว่าพวกคุณหรอก ก็แค่ไม่กี่ล้านเอง ไม่เชื่อก็ search ดู AFU การที่เรามีผู้ติดตามเยอะ นั่นแสดงว่า เขาชื่นชอบในสิ่งที่เราทำ ในสิ่งที่เราเป็น ไม่ใช่ให้เราเอายอดผู้ติดตามมาอ้างกินฟรีเที่ยวฟรีแล้วก็ไม่ยอมจ่ายเงิน วันนี้พวกคุณกินแล้ว ยังไงก็ต้องจ่าย